นี่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับฝ่ายแดงวันมีชัย ทีเคดี.มวยไทยยิม ฝ่ายน้ำเงินเพชรภูจอง ส.จารุวรรณนะครับ104 ปอนด์ครับ
คู่นี้ดูว่าใครเดินทำนี่ได้เปรียบเลยนะครับต้นนั้นวันมีชัยเดินทำดูว่าจะดีกว่าแหละครับแต่พอโดนเบียดเข้าบ้างนะครับต้องออกมาถอยร่นแล้วก็เพชรภูจองนั้นมีเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นด้วยแล้วก็กล้าออกอาวุธนะครับเบียดกันแล้วนะครับแลกกันทีต่อทีแบบนี้แหละครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของไกลก็นี่นะครับโอ้โหศอกขวาตามด้วยซ้ายวันมีชัยก็มีศอกมีหมัดบวก้โอ้โหแล้วก็แม่นกว่าแล้วครับวันมีชัย
โอ ย โอ้โหโดนนับเลยครับเพชรภูจองครับ ฟันอยู่ตั้งนานครับมาโดนนับยก3ครับเวลาเหลือ1นาทีครับ วันมีชัยจะเช็คบินเลยหรือเปล่าครับดูว่ายังไม่ประมาทครับ พอได้นับนี่ชกในเกมตั้งรับเพชรภูจองเอาคือโอ้ยอีกนับหนึ่งครับไม่ไหวอะครับไม่ไหวครับยุติการชกเลยครับจบยก3ครับวันมีชัย ทีเคดี.มวยไทยยิมครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรภูจองส.จารุวรรณยก3ครับ
โอ้โหนี่ครับ มา อยู่ในบรรยากาศของเมื่อวานรายการใหญ่นี่รับพิเศษเพิ่มตะหัก 50,000 บวก 50,000 อีก 100,000 นะครับแต่ว่าวันนี้ผ่านโชว์ฟอร์มสวยๆไว้ก่อนครับ วันมีชัย ทีเคดี.มวยไทยยิมครับโอ้โหหนักแรงเหลือเกินนี่ครับ ลูกศิษย์เสี่ยโอ๊ต ทีเคดี ครับ ดูครับคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติก็ขึ้นไปดูอาการของเพชรภูจองแล้วครับ นี่ครับเป็นธรรมดาครับบวกแลกกันครับบวกแลกกันเพราะฉะนั้นมันต้องมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละครับที่โดนอาวุธจังๆครับ ดูครับนี่ครับโอ้โหศอกครับ เต็มเต็มเลยครับ จะเดินเข้าไปทำเขาแล้วครับแล้วก็หลวมครับนี่ครับ ปักศอกซ้ายมาเต็มเต็มเลยครับช็อตจบ ดู ขอบพระคุณทีมงาน True4U ช่อง 24 ด้วยครับจังหวะ super slow สวยๆชัดๆ